ในขณะที่เราอะ ลงไปในน้ำแล้วเราดิ้นดิ้นดิ้นมากๆสุดท้ายเราจะหมดแรง นะมันจะหมดแรงนะ อันที่สองคือพอเราดิ้นมากๆเราใช้การที่แบบต่อสู้พอเปิดโหมดต่อสู้ปุ๊บมันจะต้องใช้ออกซิเจนเยอะมาก แล้วสุดออกซิเจนจะหมดเร็วกว่าเพื่อนแต่คนที่ไม่เปิดโหมดต่อสู้อยู่ใน relax มีสติคิดได้ ออกซิเจนยังอยู่ในตัวอยู่เพราะร่างกายมันไม่ตกใจร่างกายมันไม่รู้สึกว่ามันจะตายดังนั้นเนี่ยร่างกายก็ยังใช้ออกซิเจนปกติเผาผลาญปกติแต่ถ้ารู้สึกว่าจะตายแล้วหรือเราต้องดิ้นต่างๆเรากลัวแล้วเนี่ยเราใช้มีความกลัวต่างๆออกซิเจนก็จะถูกในกล้ามเนื้อต่างๆมันก็จะใช้เยอะขึ้นนะมันใช้เยอะขึ้นเผาผลาญเยอะขึ้นมันเลยทำให้หมดออกซิเจนแล้วก็ขาดสติไปบางคนก็สลบไปเลยนะคะเพราะว่าออกซิเจนหมดขาดสตินะคะในชีวิตจริงของเราเหมือนกันนะคะอันนี้มันเป็นจริงๆวันนี้ครูจะสอนเรื่องการปล่อยวาง วันนี้ หลักเลยครูสอนเรื่องการปล่อยวางแต่ว่าเอาเรื่องพวกนี้มาให้แบบว่าให้ทุกคนได้ได้ได้ดูว่าอันที่มันเป็นรูปธรรมที่ดูจับต้องได้วันนี้มันคือการที่แบบเออเราพอมองเห็นไหมว่าในชีวิตของเราค่ะเวลาที่เราเจอเรื่องเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วเราดิ้นอ่ะเหมือนกันค่ะคุณจะตายก่อนบางคนคิดว่าเฮ้ยอยู่ในน้ำจะรอดชีวิตต้องว่ายน้ำเป็นใช่ปะ แต่เนี้ยคือแค่มีสติแล้วแบบหาคิดคิดทำทำวิธีที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะแล้วก็ยังรอดเลยเออยังรอดเลยนั่นเหมือนกันค่ะว่าบางทีอ่ะเราคิดแค่ว่าในชีวิตเนี้ยเราอยากจะรวยขึ้นแสดงว่าเราจะต้องมี skill ที่โคตรเทพเลยเราถึงจะรวยขึ้นได้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าแบบถ้าถ้ายกตัวอย่างเทียบกันก็เหมือนกับว่าเออคนว่ายน้ำมันก็มันก็ดีกว่าว่ายไม่เป็นแหละแต่มันมีเคล็ดลับบางอย่างที่แบบเฮ้ยบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเก่งในในใน area ของคุณมากมากที่สุดแต่คุณใช้โลกภายในเป็นคุณก็สามารถชนะเกมนี้ได้ด้วยเช่นกันคุณก็สามารถมีชีวิตรอดมีชีวิตที่สดใสสวยงามได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ยพลังที่มันทรงพลังมากๆเลยคือการปล่อยวางและบางคนเนี่ย ครูขอเคลียร์คำว่าปล่อยวางนิดเดียวตรงนี้นะคะว่าเวลาที่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้กฎแรงดูดทำงานได้ด้วยนะคะคือบางคนอาจจะคิดว่าปล่อยไม่เอาอะไรแล้วหรือเปล่าคือการที่แบบปล่อยให้ตัวเองอ่ะจมลงไปในข้างล่างสระ เลยหรือเปล่ามันไม่ใช่คืออันนั้นคือการปลงไม่เอาอะไรแล้วแบบไม่เอาอะไรแล้วแล้วก็จมไปที่สระแต่ว่าจะเห็นว่าหน่วย Navy SEAL นี่คือทำอะไรเขาปล่อยตัวเองลงแล้วเขาก็ถีบตัวเองขึ้นใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยการปล่อยในที่นี้ค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณฟังดีๆนะการปล่อยวางมันหมายความว่าคุณเนี่ย มีพลังมากพอที่รู้ว่าตัวเองอะแบบเรื่องนี้มันได้อยู่แล้วตอนนั้นเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปชาร์จเข้าไปควบคุมอะไรทั้งสิ้นคือการรับรู้ถึงพลังต่างหากปกติค่ะเวลาที่เราจะสร้างชีวิตขึ้นมาได้มันมันเกิดจากการที่เราอะมีมี memory มี pattern บางอย่างที่เราเห็นเราเห็นชีวิตในอดีตต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกโลกที่เราเคยเห็นมาแล้วเราก็เห็นรู้สึกว่ามันได้แค่นั้นอะไรต่างๆแต่ว่าจังหวะที่ ครูพูดในแง่ของกฎแรงดึงดูดแล้วกันเนาะเวลาที่ครูใช้ได้ได้ผลมากๆเลยครูแค่ส่งความปรารถนาว่าต่อไปเนี้ยชีวิตฉันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือครูไม่เอา pattern เดิมไปใส่เด็ดขาดจะไม่สงสัยไม่อะไรทั้งสิ้นเลยคือแบบ ฉันรู้ว่าความคิดของฉันมันทรงพลังแล้วมันมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นจบแค่นั้นเลยนะคะแล้วเอาไม่เอาอดีตไปควบคุมอะไรอีกแล้วโอเคไหมนะคะมันคือแบบนี้เลยเออแล้วใครก็ตามนะคะที่เอ่อกำลังเจออะไรอยู่ต่างๆนานานะคะแล้วก็คิดอยู่วนอยู่ตรงนั้นเนี่ยครูแค่ให้เอ่อให้ทุกคนเนี่ยวางใจว่าสุดท้ายเราบอกกับตัวเองว่าสุดท้ายมันจะดีแน่นอนแค่นั้นเองนะคะกล้าที่จะเชื่อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอะไรก็ตามที่คุณต้องอดทนอยู่ทุกวันเนี่ย การอดทนมันไม่ใช่คำตอบนะทุกคนการอดทนเป็นสัญญาณจากจักรวาลบอกว่าทางนี้ไม่เหมาะกับคุณ บางคนอ่ะรู้สึกว่าชีวิตมันต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานมันต้องเอาตรงนี้ก่อนมันต้องอดทนก่อนครูต้องย้ำแบบนี้นะทุกคนความเชื่อเนี่ย ในชีวิตนะกฎของชีวิตคือกฎแห่งความเชื่อจำไว้ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณถ้าคุณเชื่อว่าอดทนแล้วชีวิตจะดีมันก็มันก็เป็นความเชื่อมันก็ถูกต้อง เออแต่แค่ครูจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะคือการอดทนการที่เราต้องทนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะจักรวาลไอ้การที่เรารู้สึกแบบนั้นอะจักรวาลส่งสัญญาณมาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่และคุณไม่จำเป็นต้องทำแต่มันเป็นความเชื่อของคุณเฉยๆที่คิดว่าคุณจะต้องอดทน ตัวจริงของคุณคือ joy ตัวจริงของคุณคืออิสระ freedom คือแบบ joy คือความสุขความสนุกความสงบ ถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่สงบไม่สนุกไม่ joy แสดงว่าไม่ใช่ตัวตนคุณจริงๆนั่นมันไม่ใช่ตัวตนดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ต้องอดทนอะไรสักอย่าง วิธีการไม่ใช่คุณต้องทนไปเรื่อยๆค่ะวิธีการคืออะไรคือ joy ของสำหรับชีวิตฉันอะไรคือความสุขสำหรับชีวิตฉันอะไรงานอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตฉัน บนโลกใบนี้ค่ะมันมีความชอบแตกต่างกันมากเลย อืมครูเองเป็นคนชอบพูดเป็นคนชอบสอนถือว่าเจออาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ match กับ true self มากๆคือตัวจริงของครูมากๆแต่ถามว่าคนทั้งโลกชอบสอนไหมไม่ใช่บางคนเนี่ยให้มาพูดหน้ากล้องรู้สึกแบบ ไม่ใช่เลยฉันอึดอัดฉันกลัวฉันไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมาต้องสู้ต้องทนเพื่อที่จะต้องทำแบบนี้แต่บางทีอ่ะคนเนี้ยที่แบบไม่ได้ชอบออกมาหน้ากล้องอาจจะเป็นคนชอบเขียนคอนเทนต์ชอบเขียนแทนชอบเขียนเรื่องราวให้คนอ่านคุณก็สามารถสำเร็จในออนไลน์ได้เหมือนกันนะ คิดออกไหมหรือบางคนแบบว่าไม่ชอบอะไรพวกนี้เลยไม่ชอบงานครีเอทีฟเลยชอบงาน routine แบบว่ามีคนสั่ง ก็มีหรือบางคนแบบว่าชอบคิดเลขอ่ะชอบคิดอะไรที่มันเป๊ะๆแบบแบบมีตารางตารางชัดเจนไปบัญชีอะไรเงี้ยคิดออกไหม เนี่ยมันคือทุกคนบนโลกมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันแล้วแล้วเราอะถ้าสมมติว่าเราวันนี้เรากำลังอดทนกับการที่ทำงานอยู่ครูบอกให้มันไม่เคยเกิดเลยมันไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จถ้าจะต้องอดทนอะนะงั้นคุณจะต้องหา true self ตัวตนของคุณว่าจริงๆแล้วว่าเราโคตรชอบทำอะไร มันถึงจะไปได้ดีทุกคนไม่งั้นเนี่ยมันเป็นการมันมันกลายเป็นว่าแบบต้องอดทนต้องพยายามต้องสู้เว้ยเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งมันจะดีขึ้นถ้ามันจะดีขึ้นมันต้องดีขึ้นตั้งแต่วันนี้มันต้องรู้สึกดีก่อนตั้งแต่วันนี้ว่าแบบในขณะที่เราทำมันต้องมันดีตั้งแต่วันเนี้ยคิดออกไหมพอเก็ตไหมคะงั้นหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วรู้สึกว่าชีวิตอะมันจะต้องอดทนแล้วแบบพอทนไปเรื่อยๆอะค่ะอยู่กับความทุกข์ไปเยอะๆเราจะต้องแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเกิดละ คืออยากไปนิพพานละนิพพานแหละเพราะจะได้ไม่ต้องมาเกิดมาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ในความเป็นจริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตรงนั้นคือครูไม่ได้ไม่ได้ขัดหรอกถ้าคุณอยากจะไปนิพพานแต่มันจะต้องไปด้วยความอิ่มเอมใจไม่ใช่ไปจากความที่แบบวันนี้เราเจอเรื่องทุกข์ทุกข์ทุกข์สิ่งที่ทุกข์อยู่คุณเลือกนะคะ ครูบอกให้ สุขกับทุกข์เราเลือกนะคะงั้นวันนี้มันสิ่งที่เราแบบสำคัญมากๆเลยคือพอครูเริ่มเข้าใจแล้วแบบตื่นเรื่องนี้จริงๆคือเฮ้ยในขณะนี้มันมีหลายอย่างมากเลยที่เราไม่จำเป็นต้องอดทนมันเป็นความเชื่อว่าเราต้องอดทนมันเป็นความเชื่อว่าเราต้องพยายามซึ่งจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นพอเราค่อยๆแบบว่าเดินตามตัวเองค่ะว่าแบบในที่สุดแล้วอะถ้าตรงเนี้ยมันไม่ใช่มันอึดอัด แล้วอะไรที่มันใช่เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตามหาคุณอีกมามันไม่ต้องตามหาหรอกแค่มองหาว่าแบบเอ้ยอะไรที่ทำแล้วมันรู้สึกว่าอิ่มเอมหัวใจจังเลยอันเนี้ยชอบจังเลยเนี่ยเราได้สร้างสรรค์ผลงานแบบเนี้ยเราชอบจังเลย เออได้ได้ได้แบบทำงานแบบนี้แล้วมันโคตรอิ่มเอมใจเลยอันเนี้ยถ้าคุณเจอแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะแบบสบายแหละคิดออกไหมอืมการรักตัวเองอะค่ะถ้าเราเอาระดับผิวอะมันคือการแค่ว่าบางคนคือการดูแลตัวเองนะมันมันจะสะท้อนออกมาได้ค่ะว่าใครที่แบบว่า รักตัวเองเนี่ยเขาจะเปล่งปลั่งค่ะร่างกายแบบ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสวยงามนะจะไม่แบบบางไม่โอเวอร์ไปแบบจะไม่ oversize ไม่อะไรเงี้ยคือมันคือการข้างนอกก่อนมันจะสะท้อนออกมาว่าแบบเออเป็นการดูแลตัวเองการไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองแบบว่าไม่น่าชมไม่น่ามองอะไรต่างๆอันนี้คือภายนอกนะคะแต่คือภายในเลยเนี่ยนะคะคือการรักตัวเองเนี่ยคือการที่คุณจะไม่อนุญาต ให้ตัวเองอ่ะจมอยู่กับความทุกข์ เด็ดขาด นี่คือรักตัวเองไม่อันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเห็นแก่ตัวเลยทั้งสิ้นนะ แต่มันคือการที่อันเนี้ยครูพูดตั้งแต่ตอนที่ครูเปิดไลฟ์แรกๆห้าปีที่แล้วครูพูดเรื่องการรักตัวเองชัดเจนมากเลยว่าครูเองเนี่ยจะไม่อนุญาตเลยให้ใครก็ตามเขาจะพลังงานลบมาอยู่ใกล้เราอะต่อให้ครูจะต้องอยู่กับคนที่พลังงานลบ อยู่ใกล้ๆกันครูก็สามารถ manage ได้เพราะครูไม่อนุญาตให้พลังงานเขามาตกอยู่ที่ครูแม้แต่นิดเดียวเพราะครูรักตัวเองมากพอดังนั้นอะไรบ้างการไม่อนุญาตหมายความว่าไงครูอธิบายคำนี้ดีก็ไม่อนุญาตพี่ก็ไม่อนุญาตนะมันไม่อนุญาตคืออย่างนี้ค่ะมันคือการที่แบบเวลาใครพูดอะไรมาทำให้เราไม่สบายใจปุ๊บเราเก็บมาคิดนี่รักหรือไม่รักเก็บเขาว่ามาหนึ่งครั้งก็เจ็บแล้วนะยังเก็บเอาเรื่องนี้มาคิดวนอีกอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่รักตัวเองค่ะ อืมคือเราเองอ่ะเหมือนไปให้พื้นที่ในจิตใจของ พื้นที่ในจิตใจของเราเนี่ยอันน่ารักของเราอยู่ตรงเนี้ย <laughs> คือเราดันไปให้พื้นที่ที่ไม่ดีมาอยู่ในใจของเราคือคนเนี้ยมาว่าเราไม่ว่าเราแสดงว่าเขาก็ไม่แบบไม่ไม่โอเคว่าเราคือคนที่ว่าเยอะแยะมากมายเนี่ยคือเขาก็ไม่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักเราอยู่แล้วดังนั้นเรายังให้ให้พื้นที่ในหัวใจที่อันน่ารักของเราเนี่ยให้กับคนที่ไม่น่ารักกับเราอะเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปโทษเขานะคะตัวเองนี่แหละที่รักตัวเองไม่เป็นคิดออกไหมอันในเวลาที่ใครว่าอะไรมาเนี่ยนะคะวิธีการมันจะมีอยู่หลาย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 อย่างวิธีการของครูคือตีความใหม่ซะ ตีความใหม่ซะวิธีการของครูคือแบบเพราะครูไม่ต้องการให้พลังอะไรก็ตามมาตกค้างอยู่ในตัวเองเด็ดขาดว่าแบบ เฮ้ยฉันต้องวนต้องคิดต้องเครียดต้องกังวลเรื่องนี้หรอดังนั้นเนี่ยคุณต้องจัดการให้เสร็จให้เสร็จทั้งหมดเคลียร์ทั้งหมด นะโดยการที่แบบครูตีความใหม่ก่อน บนโลกใบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความหมายอะไรนะคะขนาดคนมาว่าเราอะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือมีมนุษย์คนหนึ่งอ้าปากแล้วก็พูดอะไรบางอย่างออกมาใส่อีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เราตีความว่า เขาด่าหรือเขาชมเราตีความเองหมดคิดออกไหมนั้นทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรจนกว่าเราจะให้ความหมายมันว่าคือสิ่งนี้คอร์สที่เขาเรียกว่าทำสอนทำคอร์สออนไลน์นะคะเป็นพวกนี้เป็น group coaching ซึ่งคนที่ลงสดอาจจะไม่ทันแล้วเนาะนะคะแต่ออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้รวบรวมเนื้อหาแล้วแบบเจ๋งสุดๆไปเลยทุกคนคือวิธีการหาเงินจากแบบ จากการใช้เนี่ยคอร์สออนไลน์เนี่ยมันหาเงินได้ยังไงบ้างนะคะเออต้องทำยังไงบ้างถึงจะขายได้ลูกค้าของคุณเป็นเป็นใครยังไงคือสอนการคิดชื่อคอร์สการทำคือทุกอย่างที่ครูสอนเนี่ยเพราะว่าครูมีคอร์สมาทั้งหมดคอร์สครูเท่าไหร่อ่ะสี่สิบสามสิบคอร์สได้ที่ครูทำคอร์สมาแล้วแบบที่ได้รายได้หลักเป็นแบบหลายๆล้านมาเนี่ยนะคะมาจากคอร์สออนไลน์แบบทั้งนั้นเลยอันนี้ครูจะบอกทุกทุกอย่างอ่ะแบบหมดจริงๆอ่ะจนแบบเฮ้ยเออเราขายหมื่นกว่าบาทออนไลน์นะจะถูกเกินไปอ่ะ <laughs> คือถูกเกินเกินไปมากแล้วเนื้อหาอัปเดตแบบสุดๆไปเลยอ่ะทุกคนใครที่ทำอยู่ในสายนี้แล้วอยากรู้การทำคอร์สออนไลน์นะคะหรือครูไปหาข้อมูลเนื้อหาจากตรงไหนบ้างครูบอกหมดเลยไม่มีกั๊กเลยทุกคนนะคะก็สดไม่ทันแล้วนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าออนไลน์วันนี้ให้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เออ <laughs> เพราะว่าทำเนื้อหาเสร็จแล้วคือแบบไม่ได้ถูกกว่านี้ไม่ได้นะคะใครที่สนใจสามารถไปตรงนั้นได้เลยนะคะแต่อยากให้ทุกคนมาเจอกันคือเรื่องนี้นะคะอันนี้คือคอร์สออนไลน์นะใครที่อยู่สายออนไลน์แล้วไม่รู้จะทำคอร์สยังไงแล้วไม่รู้ว่าจะขายยังไงขายใครแล้วก็แบบทำมาสักพักสร้างตัวตนมาสักพักหาเงินไม่ได้คุณไปคอร์สนี้ครูบอกหมดเลยว่าต้องหาเงินยังไงโอเคไหมนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรธุรกิจความรู้อะไรต่างๆ ต้องมาเจอกัน must เลยนะคะสัมมนา สัมมนาชื่อว่ารวยแบบชิวๆเออขณะคิดชื่อคอร์สก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะเอาแบบชิวๆเลย สัมมนานี้ทุกคนต้องมาเจอเราจัดที่โรงแรมอวานี่นะ โรงแรมอวานี่ติดแม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเป็นสัมมนานะควรค่าแก่การมาอย่างยิ่งคุณจะทำยังไงให้เร่งให้เงินเข้ามาเร็วขึ้นหนึ่งนั่งสมาธิยังไงสองจินตนาการยังไงสาม self-talk ยังไงสี่พวกวิธีการมันไม่ใช่แค่แบบไอ้พวกนี้พื้นฐานเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าครูจะให้แจกเทคนิคที่โคตรง่ายอ่ะแบบว่าวันวันหนึ่งอ่ะทำแบบแป๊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 บทำทุกวันแล้วแบบแต่ละเทคนิคอ่ะในแต่ละวันคุณทำแค่หนึ่งถึงสองนาทีเออนะแล้วไม่พอนะก็จะมีแบบว่าเทคนิคอื่นๆอีกนะว่าแบบนอกจากไอ้เรื่องที่การแบบนั่งจินตนาการนั่งสมาธิความอะไรต่างๆความรู้สึกหรือเราเล่นอะไรบางอย่างในชีวิตประจำวันเราสมมติว่าเราทำงานครูมีเทคนิค adapt ในการที่ทำงานของคุณน่ะในการที่ทำยังไงให้แบบดึงดูดเงินด้วยเออนะแล้วอูมีหลายเทคนิคมากเลยรวมไปถึงนะคะวิธีการที่แบบอะไรบ้างที่จะสามารถเพิ่มเงินคือมันมีเรื่องของข้างในด้วยเนาะไอ้เมื่อกี้คือเทคนิคภายใน ล้างแบบจิตใต้สำนึกอะไรก็ตามแล้วก็มีทักษะ skill ภายนอกด้วยว่าธุรกิจอะไร ธุรกิจเนี่ยคุณอยากจะได้เงินง่ายเนี่ย อันไหนที่ยากเนี่ยครูบอกอย่าไปยุ่งกับอะไรพวกนี้มันจะทำให้ยากอะไรบ้างที่ทำเงินง่ายชิลแบบชิลๆเงินมาง่ายๆนะคะเงินไหลเข้าแบบมากกว่าเดิมสิบเท่าร้อยเท่าต้องมาบอกเลยว่าสัมมนานี้เจ๋งมากเจ๋งมากนะคะเจอตัวนะคะเจอตัวนะคะแล้วก็ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยนะคะในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทโอเคไหม ถูกไหม เออ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าออนไลน์ให้เป็น เจ็ดพันสองร้อย บาทสำหรับออนไลน์นะคะถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะอย่าลืม subscribe นะคะที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะกดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย